จ๊ะเอ๋
เขาให้มาตกกุ้งกันไม่ใช่เหรอ
ตกกุ้งตกครับผมเป็นผู้ชมครับ
ออกเป็นผู้ชมใช่ไหม
เป็นผู้ชมก่อน
ชมอย่างเดียวห้ามด่านะ
ศึกษาศึกษาก่อนผมศึกษาว่าตกยังไงเป็น
ศึกษาด้วย นี่โอ้
โอ้ย
โอ้
กลัวกลัว
ใหญ่แต่กล้าม
ใส่กระป๋องเบียร์
ถ่ายรูปเลยจิ๊บโป้ถ่ายรูปเดี๋ยวตัวนี้ไม่ได้เลยตัวนี้ขอหน่อย ดูดูไซส์กุ้งนะเอาใกล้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 พุงตัวเองหน่อยใกล้ใกล้พุงหน่อยเออดูโอ้โหดูไซส์กุ้ง ขอขอนิ้วก้อยเทียบ อืม
ตาลง
ใหญ่กว่านี้มีไหม
ไปเลย
รุ่นนี้ยังติดเบ็ดอีก
งงเลยอ่ะ
อ่ะสวัสดีครับพบกับ Let's Go Fishing Thailand กันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ วันอาทิตย์เนาะวันพักผ่อนสบายๆนะครับวันนี้เราก็จะมาตกกุ้งกันนะครับ สำหรับวันนี้นะกุ้งที่มาตกก็จะเป็นบ่อบ่อเลี้ยงกุ้งนะครับกุ้งมันเริ่มเริ่มได้ขนาดแล้วนะครับแต่ว่าตัวยังไม่ใหญ่มากแต่ก็ถือว่าขนาดใช้ได้แล้วนะครับก็วันนี้มี มีน้านะครับแถวๆบางพลีนะครับน้าเสกกับน้าจิบนะเขาชวนมาก็เลยก็เลยมาตกมาร่วมสนุกด้วยกันสำหรับวันนี้นะครับวันนี้ก็เป็น เขาเรียกอะไรเป็นวันสบายๆอ่ะนะครับหน่อยทางนู้นได้แล้วนู่น นะครับกุ้งกุ้งจับดีกุ้งจับดีมากนะครับก็ เป็นกุ้งก้ามกรามที่เขาเลี้ยงไว้นะครับ วันนี้ก็พาครอบครัวมาด้วยนะครับก็มีน้องหมอกมาตกด้วยนะครับอันนี้ลูกชาย นะครับก็มาตกกุ้งกันสนุกสนุก สบายเห็นไหมนะสบายนะ <laughs> แดดร้อนไปหน่อยแต่โอเค <laughs> กุ้งกินแล้วด้วยเอา นี่นี่ครับนี่ อ่าได้แล้วครับนี่ ตัวไม่ใหญ่ฮะแต่ว่าตกสนุกครับมันเยอะแล้วนี่นี่ นะฮะตัวตัวไม่ใหญ่มากพอได้กินอยู่ กินแล้วน่ะ กินแล้วน่ะยกกระช้า น่ะติดแล้ว <laughs> โอ้โหตัวสวย
โอ้โห
จะออกไงวะหัวมันอยู่ไหน
อุ้ยหลุด
โค้งออกอะโค้งออกอย่าดึงออกเออ
โอ้ยโดน มันขามันทิ่ม
นี่ไงเป็นไงลูกได้เยอะ
นี่ นี่ โอ้ พี่ภู
ไม่หมอทำหมอทำได้
ไอพี่ภูไปเคลียร์
ทำเองดิ
ไปลูกมา
เอาอ่ะไม่ยาก
ทำไมอ่ะ
กำ
มันจะหนีบไหมอ่ะ
กำเลยเนี่ยกำ
ช่วยน้องหน่อย
กำเงี้ยแค่นี้ก็หนีไม่ได้แล้ว
กลัวมันทิ่มเนี่ย เอาเนื้อติด
เออปล่อยไป
ปล่อยมันมันไม่กิน
มันกินไหม
ดูกล้องต้น
อุปกรณ์ครบแล้วครับตอนนี้พร้อม
ยิงเลยลูก ยิงปืน
อ่า
ออกตัวดิออกตัวดิออกตัวทำไง
ทั้งมาทั้งปืนเลยนี่ตำรวจเห็นนี่
ตัวออกตัวเป็นไง
โอ้โหมีท่าด้วย
อ่า
ไปวิ่ง ไปเร็ว
ว้าว
ไปแล้วครับหลบแล้วครับมาไปแล้วครับ
มานะครับบรรบรรยากาศนะครับวันวันอาทิตย์วันพักผ่อนวันครอบครัวนะฮะเห็นไหมเอามาตกกุ้งกันนะครับ ก็ นะพาลูกพาหลานมาวิ่งเล่นกันอากาศดีนะครับไม่ร้อนมากวันนี้ นะครับ
นี่ฮะ
ฮะ
โผล่แล้วฮะ
เอาใหม่ฮะ
อ่านะฮะนี่ก็พานี่ก็พามาเหมือนกันนะครับนี่ เพลินแล้วเขาจับทางได้เขาตกสนุกอยู่เลยเนี่ยได้หลายตัวแล้วด้วย
เราจะมาดูซิ
วันนี้เรามาตกกุ้งกันนะฮะ เราจะดูกันว่ามันจะตกยากง่ายกันแค่ไหน
ต่อ
อื
เออ
ม ยังไงไม่ธรรมดา
โชว์สิโชว์
โอะไร
อ่ากล้องไง
อ้าว
เอาจะเก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วนั่น กำให้ลูกทีเดียวเลย
หนึ่งสองสาม
กำไปมันดีไม่เจ็บมันจำไม่ได้เหรอะ
เออเนาะมันหนีไม่เจ็บแต่ไอ้ที่มาเจ็บ
เออ เออ ก็อย่าไปให้โดนเนี่ย
ก็อย่าไปจับโดนหัวดิ
กำไปเลย
หนึ่งสอง
มี มีมียั้งด้วย
<laughs> เอ
อย่าไปยั้
ไ
อ
งดิ
อ้
อะไร
ดี <laughs> โดนแล้วโดนแล้ว
เจ็บ ไอ้
โดนอีกแล้วเอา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 
ยังยังยังไม่หยุดอีก
อ่าวะ ค่อยๆเดี๋ยวจับ
เออได้แล้ว
ลงมาจับเออเก่งเว้ย
จับได้แล้ว
เอออ่าโชว์ผลงานดิ
ไม่ออก
เอาครีมเปล่า ครีมช่วยได้นะครีมจะอ่าออกแล้วนี่ไง
แป๊บนึงนะ มันไม่หนีบแต่ข้างบนมันทิ่ม
อ่า
<laughs> ปล่อยเบ็ดดิปล่อยเบ็ด
ไอโชว์โชว์
เออเกี่ยว
เอาเบ็ดเกี่ยวอีก
เกี่ยวอีกโอ้ยจบแล้ว
เอาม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 า
หมดหมดเอามือไม้ไม่พอแล้วเอา
เอาเอาเอา
ทำยังไง
เอา
มือเต็ม
เอาปล่อย
พันมือ
อ่ะ
เอากุ้งใส่กระชังก่อน
อ่ะกุ้งใส่โชว์
สำหรับวิธีตกกุ้งนะครับอันนี้เป็นกุ้งบ่อดินนะครับวิธีการตกก็ไม่ยากครับเหมือนตกกุ้งทั่วไปนั่นแหละครับอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็นคันคันตกกุ้งนะครับคันอ่อนๆอย่างเงี้ยนะครับก็แล้วแต่ความยาวที่เราเลือกใช้ นะครับก็จากนั้นนะครับใส่สายมาแล้วก็จะมีทุ่น มองเห็นไหมฮะทุ่น นะครับใส่ทุ่นไว้นะครับแล้วก็ นะครับผมก็จะผูกลูกหมุนตรงปลายนะครับ ผูกลูกหมุนเสร็จปุ๊บนะฮะแล้วก็ไล่ลงมาก็จะเป็นตัวเบ็ดนะครับมองเห็นเนาะนะครับสายตัวบนนี่ผมใช้สายแปดปอนด์นะครับข้างล่างนี่ใช้สายหกปอนด์ นะครับผูกลูกหมุนตัวหนึ่งก็ถ่วงน้ำหนักพอดีพอดีนะครับแล้วก็ ตกกุ้งในบ่อดินนะครับเนื่องจากว่าพื้นบ่อดินอ่ะมันเป็นพื้นที่ไม่ราบเรียบเสมอกันเพราะฉะนั้น เราเราเราชั่งกุ้งเหมือนกุ้งบ่อไม่ได้ชั่งชั่งทุ่นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ ตั้งระดับกลางๆเอาแล้วก็เวลาเราโยนปุ๊บเนี่ยนะครับถ้ามันไม่ถึงหน้าดินหรืออะไรเนี่ยนะครับมีมีม้าวิ่งผ่านเนี่ยนะฮะก็ค่อยๆไล่เอานะครับค่อยๆไล่เอาแล้วก็ลากลากเอาบ้างนะครับค่อยๆไล่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวมันเจอตัวมันก็กินกุ้งมัน กุ้งในบ่อดินมันจะไม่อยู่กับที่นะมันจะพล่านไปทั่วนะเท่าที่เท่าที่สังเกตนะครับเพราะว่า โยนลงไปแล้วไม่เจอตัวแต่ว่ารอสักพักหนึ่งก็จะมีตัวมากินนะครับก็ก็แปลว่ามันน่าจะพล่านไปทั่วๆนะครับตรงนี้นะครับวิธีการนะฮะด้านหลังอ้าวตกได้ด้วยโอ้โหนะครับน่านะได้แล้วนะฮะอ๋อไหนดูซิ
ได้ตั้งนานแล้ว แล้วมีก้างข้างเดียว
ไหนดูซิดูซินะครับกุ้งที่นี่ยังยังตัวไม่โตมากนะครับแต่ก็นะครับถือว่าใช้งานได้นะครับถือว่าพอพอพอกินได้อยู่นะครับอ่าก็
โอ้ย เกี่ยวตัว เกี่ยว
นะฮะ อย่างน้อยๆนะครับมันก็กุ้งสดๆนะฮะนะนะครับเราตกเองนะครับมันน่ากินตรงนี้แหละนะครับ
แป๊บนึง
ก็ ตกจนกว่ามันจะตัวเป็นตัวเป็นขีดนะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเขาจะวิทย์ก่อนหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับตัวนี้นะครับ อ่าสำหรับเหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับก็เดี๋ยวแป๊บนะฮะอ่ากุ้งกุ้งหนีบหนีบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาใส่ไว้ก่อน อ่ะนะครับ เอ่อสำหรับเหยื่อที่ใช้วันนี้เราใช้หัวใจไก่นะครับเพียวๆเลยนะครับแล้วก็ นะครับเอามาหั่นหั่นเป็นเส้นๆเป็นชิ้นๆเล็กๆเนี่ยนะครับชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับแค่นี้เองนะครับ นะเป็นชิ้นๆเส้นๆอย่างเงี้ยนะครับ นะครับแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยวเบ็ดให้ดูนะครับเกี่ยวอย่างนี้ อ่านะครับวิธีวิธีเกี่ยวเหยื่อนะครับก็เราหั่นหั่นหัวใจไก่เป็นเส้นๆนะครับเอาแต่เนื้อแดงๆนิ่มๆเนี่ยนะฮะ ก็เกี่ยวร้อยเข้าไปที่ตัวเบ็ด นะครับแค่นี้เองนะฮะ นะครับเหมือนตกกุ้งแม่น้ำตกกุ้งบ่อเลยครับเหยื่อก็ไม่ต้องใช้หัวอาหารไม่ใช่ไม่ต้องใช้หัวเชื้อก็ได้นะเพราะว่า กุ้งในบ่อมันเยอะมากนะครับไม่จำเป็นไม่รู้นะผมมองว่าไม่จำเป็นนะครับก็แค่นี้มันก็กินแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองดู นะครับเป็นไงบ้าง จับอยู่นะแต่ไม่เดิน เดี๋ยวลอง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 ชั่งดูก่อน อ่าอยู่อยู่นะอยู่อยู่ ปล่อย
เอ้ยอย่า
อุ้ยกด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 อุ้ย
โอ้หนึ่งสองสาม
โว้ มีมีไข่ด้วยนะเนี่ย
เอาเลยดิ
ตกกุ้งกันนะนี่แอบมาดอดกระพงหลังบ่อข้างหลังนะฮะ อ๋อตัวสวยอยู่ได้ได้ตัวรุ่นนี้ทำกินง่าย
กำลังทอดเลย
ใช้จานครับใช้จาน
เออ ถ้าใหญ่กว่านี้ทำกินยากนะตัวสี่ห้าโลเราไม่กินนะ เรากินสี่ขีดนะเรากินสี่ขีดแต่ทอดง่ายทำง่าย
เปลืองกระทะ
นะครับ
ผมเป็นประจานนี่เนี่ย
โอ้ปลาจานด้วยไง
นึ่งเลยดิ
ปลากระพงครับ
ตาบอกนึ่งเลยด้วยอ้าวนึ่งเลยด้วยเอ้า
ตาจะนึ่งอย่างเดียวเลยอ่ะ
มันจะนึ่งอย่างเดียวเลย
เป็นประจาน
โหแล้วมามันมากันเกือบยี่สิบคนตัวแค่นี้ <laughs>
เดี๋ยวต้มไก่อยู่ต้ม
เอามีต้มไก่อ่ะเดี๋ยวตามไปดู
มีผัดปลาไหลครับ
มีผัดปลาไหลด้วยมาไปดูผัดปลาไหลน่าดู
นะครับ อ่าวันวันนี้วันอาทิตย์วันพักผ่อนนะครับ ก็
ปลาไหลศรีสะเกษ
ครอบครัวนะครับ มารวมกันวันนี้ของนานาเขานะครับ
วันนี้ปลาไหลศรีสะเกษเนี่ยผัด
หลัวไม่มี
อ่า
ด้วยเนี่ย
ตัวใหญ่มือ
ดูคนเพียบเลยนะเนี่ย
หลังผัดปลาไหลอะ
นะครับ
นี่มาดูผัดปลาไหลครับ
ดูกัน ให้ผัดปลาไหล
อ่า ไปดูผัดปลาไหลกัน มีกับข้าวปลากินด้วยนะที่นี่นะ สุดยอด
ครับนี่ไก่กำลังจะถอดขนครับ น้ำพี่มวลยกชูไก่ให้หน่อย
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรอ่าเห็นแล้วอ่า
นี่นี่ครับนี่ครับครับ
นะครับอ่าไก่รอทำ
ครับ นี่ปลาผัดปลาไหลครับโดยเชฟน้อย
นี่เข้ามาดูนี่
สั่งตรงมาจากกองปราบนะครับ
โอ้โห แต่งแต่งชุดนี่ไม่ได้เป็นเชฟนะฮะแต่งชุดมาตกปลานะฮะแต่ว่าพวกใช้มาทำกับข้าว
กองปราบครับผม
โอ้นี่อะไรนี่ผัดอะไรครับเนี่ย
ปลาไหลครับพี่
ว้าว
อะไรได้ได้
โอ้ยน่ากินมาก
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอชิมรอชิม โอ้ย
อันนี้ออกกันไหม
เชื่อไหมเนี่ยผัดอยู่ตรงเนี้ยนะฮะกลิ่นหอมไปถึงนู่นท้ายบ่อแล้วเขาพูดกันแล้วทำอะไรทำอะไรกันนะ
สายบ่อเราล็อกต๊อกต๊อกแล้วอ่ะ
นั่งจางมาชิวชิวอยู่นะฮะ อ่าเนื่องเนื่องจากว่ากับแก้มมีแล้วนะฮะแต่ว่าเหล้าไม่มีนะต้องเก็บขวดขายนะเดี๋ยวหาค่าเหล้าแป๊บหนึ่งนะฮะ หาค่าเหล้าอยู่นะ เก็บขวดขายอยู่
ลายขวดพระต่อก่อน
ตังซื้อกับแก้มหมดแล้วลืมซื้อเหล้ามา
เก็บกดกันครับ
เก็บขวดขายก่อน อันนี้นะครับก็มีกะเพรากับใบชะพูเนาะ
ครับผม
นะครับอันนี้เก็บมาจากรอบบ่อนะครับผักที่นี่ปลูกเองนะครับ
ใช่ครับ สารพิษปลอดสารพิษครับ
อ่ามะเขือพวงก็เหมือนกันนะครับเก็บเองครับที่นี่ นะครับผักสวนครัวปลูกเองเกือบหมดเลยนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดมีหมดครับแถวนี้
โอเค
ผัดเลือดด้วย
นะครับกล้วยเยอะมากนะครับก็บรรยากาศชิลๆบ้านๆดีครับตรงนี้
กล้วยนี่ปลูก
เนี่ยมันน่ากินตรงเนี้ยนะดูเตานะ กระป๋องเหล็กนะฮะข้างบนก็เหล็ก แต่ว่าข้างในใช้ฟืนนะครับอ่าเป็นเตาฟืนนะครับแต่เตาฟืนยุคใหม่ครับก็วิธีการเลี้ยงกุ้งของที่นี่นะครับก็ก็มีเทคนิคที่ดีดีดีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ที่เขาแชร์มานะครับก็คือ
ครับผม ครับ
เอากล้วยสุกใช่ไหมเนาะ
ใช่ครับกล้วยสุกกล้วยน้ำว้าครับ
เอากล้วยสุกผสมกับหัวอาหารที่เลี้ยงกุ้งอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราเพิ่มแค่กล้วยสุกเข้าไป
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับแล้ว
นะกล้วยน้ำว้าสุก
มันจะลด ปริมาณของอาหารจะทำให้เราลดต้นทุนได้ด้วยอีกครับ
ลดต้นทุนด้วยแล้วกุ้งโตเร็วด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะครับถึงว่านะครับเพราะว่าก่อนก่อนผมมาเนี่ยนะครับเมื่อประมาณก่อนปีใหม่นะครับน้าก็ถ่ายรูปส่งมาให้ดูบอกว่าเอออ่ากุ้งมันเริ่มโตแล้วนะเดี๋ยวจะมาตกกันได้แล้วนะนะครับก็ผ่านไปแค่เดือนเดียวเองมั้งไม่ถึงด้วยมั้ง
ครับ ไม่ถึงไม่ถึงครับ
ไม่ถึงเดือนนะครับบอกว่าเอ้ยกุ้งตัวสวยแล้วเออจริงๆนะครับจากที่ถ่ายรูปมาตัวนิดเดียวนี้โตเร็วมากนะครับก็ผมว่าถ้าทิ้งไปสักสักสองเดือนนะโหสนุกกันแน่นะที่นี่เนอะนะครับ
กลัวไม่อยู่
เรามีเวลาแค่หนึ่งเดือนครับเพราะว่าเดือนเดียวครับเรามีเวลาแค่เดือนเดียว
อ่า อ๋อเดือนเดียวใช่ไหมฮะอ๋อมีเวลาแค่เดือนเดียวเพราะหลังจากนั้นก็คือ
ครับ ครับ
ไปซะก่อน
กุ้งจะตายหมดแล้วนะฮะไม่ใช่ <laughs> วิทเขาจะวิทบ่อขายนะครับต้องรีบมาตกกันนะครับวันนี้นะครับ
จวิทย์ครับ ครับ
มันจะตายในวัน
ไม่ร้อนกันเหรอครับ <laughs> ไม่น่าถามใช่ไหม ไม่น่าถามนะ <laughs> อ๋อแต่สนุก ไหนตกให้ดูตัวหนึ่งอยากดู
หลายตัวแล้วนะได้ไปหลายตัวแล้ว
เอาละอ่ากินแล้วนั่นเนี่ยกินแล้วนั่น โอ้ย กินทุกทีอะไรไงได้แล้วนี่นี่นี่ โอ้ย ไหนขอดูใกล้ๆหน่อย
หูตัว
อ่านะครับ โอเคโอเคขอบคุณครับ
เอาเนี่ย
โอ้โหสองคันติดโอ้โหสองมือเลยเว้ย คนสองคันสองมือสุดยอด เอาเอากุ้งกินโอ้ โถ่ นะครับก็บ่ายสองกว่าแล้วนะครับก็สมควรแก่เวลาเดี๋ยวเรา มาดูผลงานกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเอามองเอาผลงานมาดูแล้วผลงานเรา
ต้องวางกระเป๋า
เดี๋ยวเอาให้กันเลย ยกมาดูเป็นไงบ้าง ไหนกล้องให้กล้องดูก่อน
หน้า
อ่านะครับเยอะอยู่เนาะ ประมาณสักน่าจะร่วมห้าสิบตัวน่าจะได้นะครับก็ กุ้งไซส์ยังไม่ใหญ่นะครับเพราะว่าเพิ่งเพิ่งจะปล่อยเลี้ยงไปไม่นานนะครับก็เดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวสักประมาณไม่น่าเกินเดือนนะกุ้งมันน่าจะโตกว่านี้เดี๋ยวเราค่อยมาซ้ำกันอีกทีนะครับแต่สำหรับกุ้งวันนี้เดี๋ยวเราเอาไปเผากินกันดีกว่านะไปเดี๋ยวเย็นนี้ไปเผากุ้งกินกันดีกว่าครับไป ครับอ่ะกุ้งที่เราไปตกกันมาเมื่อสักครู่นะครับนี่ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาเผากินกันครับเมื่อกี้ลองนับนับดูแล้วได้ประมาณ หกสิบสี่ตัว นะครับหกสิบสี่ตัวก็ใช้เวลาตกไม่นานนะแต่ว่านะครับก็กุ้งมันกินดีมากนะครับเพียงแต่ว่าตัวมันยังไม่ใหญ่มากนะครับแต่ก็นะฮะกุ้งตกเอ่อตกกุ้งบ่อดินมานะครับก็เดี๋ยวกินเลยดีกว่าเดี๋ยวเราเผากินกันดีกว่าครับนี่คนตกมาแล้วเนี่ย อ่าบอกช่วยเผาครับลูกมาไปเลย
ดับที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 ดับ
อ่ะผู้ช่วยอีกหนึ่งคนมา
มันไม่ร้อน
ร้อนดิ
แค่นี้นะ
นั่นแหละจับเลยจับระเบียบ
เราเดินมาก่อนนะ มันเดินเรา โอ้ย
สว่างอยู่ใช่ไหม โอเคอ่ะไปอ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับกุ้งเผาของเรานะครับนี่นะฮะ นะครับพร้อมรับประทานแล้วครับตอนนี้นะครับก็อ่ะลุยครับลูกลุย
แกะให้หน่อย
ชิมเลยแกะเองครับ
เอา แกะไง
โอ้
ร้อนไหม
ร้อนนะแกะแกะอ่ะอ่ะแกะให้ก็ได้นะ
ครับ
ให้ให้คนตกเยอะชิมก่อน ตกได้เยอะอ่ะชิมเป็นไงบ้าง
อืม
ไง
ร้อน
ร้อนนะสิใช่ โอ้ควันออกเลยนะโอ้ อ่ะนี่นะครับเนื้อกุ้งสดๆเด้งๆนะครับ ใส่น้ำจิ้มพริกเยอะๆอืม อืม เป็นไงครับลูก
อร่อย
อร่อย อร่อยเพราะว่ากุ้งสดหรือว่าตกเอง
ตกเอง
ตกเองนะครับก็เลยอร่อยครับ เนื้อกุ้งสดๆนะครับกรอบเด้งมากนะครับก็ อร่อยมากเลยนะครับโอเคอ่านะครับก็ สำหรับทริปนี้นะครับก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับ ได้ตกกุ้งกันบ่อดินนะครับได้แนะนำวิธีการไปแล้วแล้วก็ มาทำกินดูกันนะครับเผากันสดๆอย่างนี้นะครับอร่อยมากนะครับแล้วก็ สำหรับบ่อวันนี้นะครับพอดีว่ามันเป็นบ่อที่ เป็นญาติของคนรู้จักนะครับเขาก็กำลังมีโครงการว่าเดี๋ยวเขาจะพอกุ้งเริ่มโตแล้วเขาจะวิทย์กุ้งไปขายนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยว่าช่วงนี้ไปตกกันได้นะครับญาติๆกันไปตกกันได้ก็เลย พากันไปตกมาวันนี้ก็เลยมีพากลุ่มเพื่อนเข้าไปกลุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยว ถ้ากุ้งมันโตอีกหน่อยนะครับเดี๋ยวอาจจะไปซ้ำอีกสักรอบหนึ่งนะครับรอดูว่ากุ้งมันโตมากขนาดไหนเดี๋ยวเราจะไปซ้ำอีกสักรอบหนึ่งนะครับก็จะไปดูกันนะครับดูการความโตไวของกุ้งด้วยว่าจากสูตรอาหารที่เขาให้มาที่เขาบอกมานะครับว่ากุ้งกินแบบนี้แล้วมันจะโตไวนะครับก็เดี๋ยวจะเข้าไปดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะนะฮะสำหรับ คลิปนี้นะครับท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณขอบคุณน้าเสกนะครับที่ที่พาผมเข้าไปนะครับสำหรับวันนี้ความสนุกในวันนี้นะครับก็ไปไปกินอยู่กันแบบวันหยุดแบบบ้านๆกันนะวันนี้นะครับก็จะมีกุ้งให้กินนะครับมีกับข้าวกินด้วยทำกับข้าวกินตั้งหลายอย่างครับมีต้มยำไก่นะครับมีผัดปลาไหลด้วยนะครับอร่อยมากนะครับอร่อยมากก็ขอบคุณน้าเสกมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ในวันนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับที่ใต้คลิปนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับ ทาง Let's Go Fishing Thailand ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs> โอ้โห ไข่กุ้งกินได้อร่อย